นี่แหละครับเรือดินเนอร์ประเทศไทยสวยงามแบบนี้เลย นี่แหละครับเที่ยวเรือประเทศไทย สาวฝรั่งแต่งตัวสวยมากๆเซ็กซี่มากๆ ชิงช้าสวรรค์กับเอเชียทิก ตรงนี้ก็จะสวยงามมากเลยเนี่ยทั้งชาวญี่ปุ่นทั้งชาวอินเดีย เที่ยวชิงช้าสวรรค์ห้าร้อยบาท ชิงช้าม้าหมุนเอเชียทิกท่านผู้ชม สบายดีครับสบายดีครับ เขยภูไทมาอีกแล้วเขยภูไทมาอีกแล้ว เขยภูไทพามาชมเรือดินเนอร์ อยู่ท่าที่สองของเอเชียทิกช่วงเวลาสามทุ่มแล้วท่านผู้ชม จะสี่ทุ่มแล้วเนี่ย เรือดินเนอร์ก็ บางกอกเจ้าพระยาเนาะ จะเข้ามาส่งนักท่องเที่ยว ตอนนี้ยังขึ้นไปไอคอนสยาม ไปวัดอรุณสะพานพระรามแปดกลับลงมาใกล้สิฮอดแล้วแหละใกล้จะฮอดท่าที่สี่ท่าที่สองของเอเชียทิกแล้ว ผู้ไทยก็มา มารับชม ให้มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดู ตอนนักท่องเที่ยวขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ว่าจะสนุกแค่ไหนจะคึกคืนขนาดไหน บางกอกเจ้าพระยาเนี่ยก็เยอะมากๆสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบคนท่านผู้ชม ก็เป็นช่วงโอกาสยามค่ำคืนไฟแสงสีสวยงามมาก เอเชียทิกกับชิงช้าสวรรค์ผู้ใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ บ่ต้องเว้าลายใหญ่ห่างรอชมเรือบางกอกเจ้าพระยาเลยท่านผู้ชม ฟอร์เน็ตคุด เป็นของเรือ ท่าเรือที่หนึ่งของเอเชียทิกท่านผู้ชมไปแล้วนี่ ขอบสีชมพูสวยงามมากเลยนี่โอ้ อันนี้มาส่งนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับจะไปอู่เนาะ จะไปออฟฟิศที่จอดเรือเลยนี่ท่านผู้ชมไปแล้วโอ้โหสวยงามมาก เรือดินเนอร์บางกอกเจ้าพระยา ลงมาจากไอคอนสยามมาจากวัดอรุณ มาท่าที่สองเอเชียทิกมาส่งแล้วท่านผู้ชมมาส่งนักท่องเที่ยว ขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ ก็จะสนุกกันมากๆเห็นไหมครับเต้นกันใหญ่เลยฝรั่งผิวขาวเต้นกันใหญ่เลยนะ โอ้สวยงามมากๆ นี่แหละครับเรือดินเนอร์ประเทศไทยสวยงามแบบนี้เลย ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วเปิดประตูแล้วท่านผู้ชมให้คนอินเดียขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็ฝรั่งผิวขาวต่อไป โอ้ฝรั่งผิวขาวอ้วนมากเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็จะมีคนไทยด้วยท่านผู้ชม โอ้หลายชาติหลายประเทศมากๆมาเที่ยวเรือประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยโอ้ ฝรั่งคือ ยังแดงหมดเลยโตนะ แดงไป คอแดงหมดเลย โอ้คนสีผิว โอ้คนอินเดียนี่ก็หล่อมากเลยนะ โอ้ฝรั่งผิวขาว คนอินเดียฝรั่งผิวขาวกับคนอินเดีย โอ้ตบมือเปิบโปะเลย นี่แหละครับเที่ยวเรือประเทศไทย คนอินเดียก็ชอบใจมากเลย โอ้โหพาลูกมาเที่ยวเนาะคนอินเดียก็พาลูกมาเที่ยว มาดูมาดูเนี่ยสาวฝรั่ง สาวฝรั่งแต่งตัวสวยมากๆเซ็กซี่มากๆ ชิงช้าสวรรค์นี่ก็เด่นมากเลยตรงนี้ เนี่ยพระเจ้าก็เดินไปขึ้นรถอยู่ถนนเจริญกรุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ซื้อเรือดินเนอร์แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว แล้วเงินก็ เยอะมากๆวันหนึ่งเนี่ยได้รับเงินเยอะมากๆเลยนะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากเลยนะ ยังไงก็ต้องได้รับตังค์เยอะๆอยู่แล้วท่านผู้ชม โอ้สาวฝรั่งเยอะมากเลย <laughs> อันนี้จะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ คนญี่ปุ่น ใส่ชุดสร้างเพลงสร้าง สี่ร้อยห้าสิบคนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เรือดินเนอร์ประเทศไทยรับเต็มๆรับเงินจากนักท่องเที่ยวเต็มๆเลย สะพานทางย่างทางเดินเนี่ยก็เรียบง่ายนะมากมากเลยเดินคล่องมากเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ วันนี้คนอินเดียมาเที่ยวเยอะมากเลยนะคนอินเดียเยอะมากจริงๆ บางคนก็มานั่งเล่นนั่งเซาเมื่อย มีที่นั่งด้วยท่านผู้ชมเนี่ย ข้างๆกับเรือใบโบราณเนี่ย ท่าเรือเอเชียทิก มีที่นั่ง ลมเย็นๆ ตรงนี้จะเห็นวิวชิงช้าสวรรค์กับเอเชียทิก สวยงามมากๆ สวยงามจริงๆเลยนะ โอ้โห สุดยอดมาก เมืองไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์ หลังจากเดินขึ้นมาจากเรือดินเนอร์ จากท่าเรือแล้วเนี่ยเขาเจ้าก็เดินมาแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะสวยงามมากเลยเนี่ย ทั้งชาวญี่ปุ่น ทั้งชาวอินเดีย ทั้งนี้ก็เดินผ่านไปถนนเจริญกรุงไปที่ลานจอดรถได้ท่านผู้ชม มาชมวิวตึกสูงสวยๆงามๆ ก็ล่องแม่น้ำเจ้าพระยามีเรือดินเนอร์วิ่งผ่านท่านผู้ชม อยู่เอเชียทิก วิวเอเชียทิกท่านผู้ชมนี่สวยงามมาก ยามค่ำคืน เคยบอกเคยไทยบอกได้เลยว่า สวยงามสุดๆ ชมชิงช้าสวรรค์ เอเชียทิก สวยงามแท้ๆ สวยงามจริงๆ สุดยอดไอเดียประเทศไทย เที่ยวไทย เที่ยวชิงช้าสวรรค์ ห้าร้อย บาท ค่าตัวขึ้นชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าม้าหมุนเอเชียทิก ท่านผู้ชม กำลังหมุนติ้วๆเลยเนี่ย โอ้โห ค่า ค่าตัวนี่บ่ฮู้เด้อนี่ บ่ฮู้ว่าจักบาท แต่ก็สวยงามมาก มาดูผู้สาวขี่ ขี่ม้าหมุนเนี่ย โหย สวยงามมาก น่ารักจริงๆ นี่แหละครับ เขาจะมาถ่ายรูปกันใหญ่เลย อยู่ทางสื่อตั๋ว ชิงช้าม้าหมุน แล้วก็บ้านผีสิง จุดสวยๆงามๆ เคยไทยเอามาฝากให้ดู สาวฝรั่ง สาวฝรั่ง สาวฝรั่งก็เดิน แล้วก็คนดูไบท่านผู้ชม โอ้ สาวไทยด้วย